คิมคือของขวัญล้ำค่าในในชีวิตของพี่หมาก
มันล้ำค่า
ฟังแล้วยังไงคะขนลุกไหมขนลุกไหม
ได้ยินได้ยินคำนี้แล้วเป็นยังไง
เออไม่คิดว่าเขาจะพูดคำนั้นออกมาค่ะ นั่งดูด้วยกันตอนนั้นนั่งดูสดด้วยกันนะคะแล้วก็แบบ แล้วก็มาตอนจังหวะที่เขากำลังเข้าเรื่องความรักพอดีเลย แล้วก็พอดูก็น้ำตาคลอเลยอะค่ะ
เราคือสมบัติล้ำค่าของเขาแล้วเขาล่ะคะเขายังไงกับเขายังไงเอ่ย
ก็คงเป็นทุกอย่างจริงๆอะค่ะ ไม่ต่าง ในกลุ่มละครยังแซวเลยค่ะ <laughs> ว่าแบบอืมสมบัติล้ำค่าอะไรอย่างงี้
อ่างานแต่งมีความคืบหน้ายอมเปิดเผยสถานที่ต่างประเทศที่เก็บงำเอาไว้ได้แล้ว
<laughs> ใช่ค่ะก็ก็บอกเอ่อประเทศเนาะก็คือเป็นเอ่ออิตาลีค่ะ อันเนี้ยจะจะงานวันเออเดือน September
กันยา
กันยาค่ะ ใช่
เผยสาเหตุไหมคะทำไมเราถึงเลือกอิตาลีคะ
ทำไมถึงเลือกอิตาลีเหรอคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าตอนแรกอะเราอยากจะแต่งที่เยอรมันนะคะก็คือบ้านเกิดเราแต่ว่าช่วงที่เราได้ฤกษ์อะมันเป็นช่วงที่มันหนาวมากเลยอะค่ะ เราก็เลยแบบอ้าวที่ไหนดีที่แบบจะรู้สึกว่าได้อยู่กับทุกคนแบบแล้วก็เป็นงานเล็กๆแต่อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแล้วก็อากาศดีๆเราก็เลยขยับออกไปนิดนึงก็อยู่ในยุโรปนี่แหละแต่ว่าก็เลยเลือกเป็นอิตาลีเพราะว่า ดูยังไงก็สวยแล้วก็โรแมนติกมากเลยอะค่ะ
ตอน
เห็นว่าจองจอง
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ฮะ
ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเอ่ย
งานที่อิตาลีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
สบายใจแล้ว
อันนี้เอ่อ
โอ้โหมันยกภูเขาออกเลย <laughs> จากจากอกค่ะ
อันนี้ชวนเพื่อนไปเยอะไหม
ใกล้แล้วค่ะใกล้ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
เหลืออีกไม่แค่สามสี่เดือน
ตอนนี้เหลืออีกประมาณสี่เดือนกว่าใช่ค่ะก็ก็ตอนนี้ขาดแค่เรื่องดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเรื่องอาหารนะคะซึ่งเดือนหน้าจะมีไปบินไปดูสถานที่ค่ะ
ยังมีอะไรที่แบบยังกังวลอยู่ไหมคะ
มีอะไรที่กังวลไหมเออมีเรื่องเออวีซ่าของทุกคนที่จะต้องทำ <laughs> เพราะทำแบบเป็นกลุ่มใหญ่มาก
เออ
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้สบายใจแล้วว่าจองตั๋วแล้ว
อ๋อ
เราเราชวนใครไปบ้างชวนเพื่อนไปประมาณกี่คนคะ
<laughs> ก็เลยโอเค เพื่อนไม่ได้ไม่ได้เยอะมากค่ะ ก็ประมาณแบบสามสิบคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นเพื่อน
อันนี้คือที่อิตาลีจะจัดก่อนที่ไทย
ใช่ค่ะ ที่อิตาลีจัดเดือนกันยาค่ะ
กันยา
ในไทยจัดเอ่อพฤศจิกาค่ะ แย่มากกับเดือน
อันนี้คือในไทยก็ไม่ห่วงใช่ไหม
ในไทยอะค่ะ ยังไม่ได้เริ่มจัดอะไรเลย <laughs> แต่
สถานที่ได้แล้ว
แต่ได้สถานที่แล้วก็ก็คิดว่าคงไม่ยากเท่าที่นู่นนะคะเพราะว่ามีคนแบบพร้อมจะช่วยเราเยอะค่ะมีคนแบบแล้วก็ได้พี่ก้องได้เกียรติจากพี่ก้องมาจัดเป็น wedding planner ให้ด้วยเราก็รู้สึกว่าแบบสบายใจค่ะแต่ที่นู่นน่ะเราเป็นคนทำเองทุกอย่างเลยส่งเมลอะไรทุกอย่างทำเองตั้งแต่ศูนย์เลยค่ะ
ตอนนี้มีเวลาที่จะดูแลตัวเองไหมว่าที่เจ้าสาวมันต้องแบบปิ่งปังเลยอย่างเงี้ย
มันต้องทำอะไรอ่ะ
อ่ะ พอเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ย
ลงพอเจ้าสาวออร่าแบบออร่าเจ้าสาว
พอเจ้าสาวเหรอคะ
บ่มผิวทำผมเล็บเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
บางคนเข้าคอร์สไงดูแลหน้าตาดูแล
จะต้องรีดหุ่น เพิ่มไหมหรือยังไงไหม
อืมก็อยากจะ firm กว่านี้นิดนึงค่ะแล้วก็ ก็อาจจะมีดูแลแต่เราดูแลตัวเองก็
ดีแล้ว
ดีอยู่แล้วค่ะก็ น่าจะเรื่องจิตใจแล้วเพื่อเพื่อที่จะปล่อยตัวเองให้สบายอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่พยายามเครียดเท่ากับช่วงก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
แต่ว่าก็สวีทขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ก็จะมีภาพสวีทกับว่าที่เจ้าบ่าวมาให้เห็นเรื่อย
อ๋อช่วงนี้ว่างค่ะ <laughs> ช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายละครกันทั้งคู่เลยก็เลยแบบมีจังหวะได้ไปเที่ยวได้ไปทำอะไรด้วยกันเยอะค่ะ
อ่ะอย่างล่าสุดพี่หมากไปให้สัมภาษณ์ค่ะคิมคือของขวัญล้ำค่าในชีวิตของพี่หมาก
สมบัติล้ำค่า
ฟังแล้วยังไงคะขนลุกไหมขนลุกไหม
ได้ยินได้ยินคำนี้แล้วเป็นยังไงคะ
เออไม่คิดว่าเขาจะพูดคำนั้นออกมาค่ะ
เป็นยังไง
ฟังแล้วมันแบบว่าปลื้มยังไงไหมหรือเขามาจริงๆเขามาเล่าให้ฟังก่อนไหม
ก็นั่งดูด้วยกันตอนนั้นนั่งดูสดด้วยกันนะคะแล้วก็แบบ แล้วก็มาตอนจังหวะที่เขากำลังเข้าเรื่องความรักพอดีเลยแล้วก็พอดูก็น้ำตาคลอเลยอะค่ะ
ๆเหมือนเหมือนโดนบอกรักอีกรอบหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะเพราะเขาเป็นคนจริงๆเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆหมากหมากเคยพูดคำนี้มาก่อนไหมว่า
คือไม่ค่อยพูดกับเราแต่
ใช่เขา
เป็นสมบัติล้ำค่าในชีวิต
เขาไม่ ไม่เคยพูดค่ะก็คือจะพูดแบบ แค่ว่าเออรักอะไรอย่างเงี้ยปกติ
นี่คือหวานที่สุดเท่าที่เราเคยได้ยินมาเลยใช่ปะ
อืม ไม่ได้เรียกว่าหวานแต่เรียกว่า meaningful ค่ะแบบ มันมีความสำคัญอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วแล้วอย่างคิมล่ะคะพี่หมากคือยังไงบ้าง
อ่ะอย่างอย่าง เสียงพี่หมากเป็นอะไร
เราคือสมบัติล้ำค่าของเขาแล้วเขาล่ะคะเขายังไงกับเขายังไงเอ่ย
ก็คงเป็นทุกอย่างจริงๆอะค่ะ ไม่ต่าง
ค่ะ
บิดกันก่อน
นักข่าวเกิดหมดแล้ว
เขินแทนนะ
เขิน
จะตอบกันเลยอะ
เขินเขินเขิน
แล้วถามอยากรู้ว่าวนดูกี่รอบคะคลิปสัมภาษณ์อันนั้น
เอยอันนั้นดูดูครั้งเดียวแล้วก็มีที่แฟนคลับแบบแท็กแท็กมาเป็นคลิปสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออโดนแซวเยอะไหม
เออคนแซวเยอะไหมคะ
เยอะ <laughs> ในกลุ่มละครยังแซวเลยค่ะ <laughs> ว่าแบบอืมสมบัติล้ำค่าอะไรอย่างงี้
เหมือนโดนจีบเหมือนโดนจีบใหม่
ก็ ก็ยังไงอ่ะ มันก็รู้สึกดีอะค่ะ ก็รู้สึกดีที่แบบ เออเขาเขาพูดบ้างอะไร
อ่ะถามถึงเรื่องที่ประกาศขายบ้านที่นครนายก
ประกาศขาย
ขายบ้านตากอากาศ
อ๋อใช่ค่ะ ก็ใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้
รายละเอียดได้
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจขายเหมือนตอนแรกตั้งใจว่าจะแบบไว้พักหลัง
ก็คือสองปีที่สร้างเสร็จ เอ้ยสองปีเกือบสามปีที่สร้างเสร็จ เราไม่มีเวลาไปเลยค่ะ คือนับครั้งได้เลยที่ที่ได้ไปเราก็เลยคุยกันว่าแบบ เอ๊ะ เราก็สร้างบ้านที่กรุงเทพอยู่นี่นา ตอนนั้นที่เราสร้างเรายังไม่มี plan จะแต่งงานเลยด้วยซ้ำแต่ว่า พอพอเรามาสร้างในกรุงเทพเรารู้สึกว่าเราอยากอยู่บ้านในกรุงเทพแล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมุติมีโอกาสในอนาคต เราก็ค่อยไปสร้างกันใหม่เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครดูแลบ้านแล้วก็บ้านมันต้องมีคนอยู่ดูแลเนาะไม่งั้นมันก็โทรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยอยากจะให้คนที่แบบชอบสไตล์นี้อะไรอย่างเงี้ยได้เอาไปดูแลแบบเต็มที่กว่าเราแล้วก็ได้ใช้จริงๆอะไรเงี้ย
จริงๆแอบเสียดายไหมเพราะเหมือนแบบเหมือนทำกันเองออกแบบกันเองอะไร
โอ้ยใจหายนะตอนที่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหเราทำทุกอย่างเองหมดเลยอ่ะก็ก็ใจหายนิดหน่อยแต่ว่ามันก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดแล้วแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสร้างใหม่ได้ค่ะอันนี้ก็เดี๋ยวปล่อยไปก่อน
ตอนนี้มีคนติดต่อมาบ้างหรือยัง
คนติดต่อมาเยอะมากค่ะคนติดต่อมาเยอะมากแต่ว่า
ตัดสินใจได้หรือว่าได้หรือยังว่าผู้ซื้อคือใครเจ้าของใหม่
คือเหมือนติดต่อมาเยอะมากถามข้อมูล <laughs> ก็เลยแบบน่าจะยังตัดสินใจอยู่
อ่า
เขาอาจจะกลัวเรื่องของราคาหรือเปล่าเพราะว่าบ้านสวยมากที่ที่แบบที่ทองมากอะไรอย่างเงี้ย
ราคาหรือเปล่า ใช่
ก็ต้องเอาค่ะ <laughs> ก็ต้องซื้อค่ะ
ก็ต้องสวยสมราคาบ้าน
ใช่ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เอากำไรอะไรมากเลยค่ะ เราเน้นอยากจะแบบปล่อยเร็วอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วมีหลังที่เขาใหญ่อีกด้วยใช่ไหมยังเหลืออยู่
อ๋อไม่ค่ะคือหลังนี้แหละค่ะ
อ๋อหลังนี้
อืมใช่แต่ว่ามันก็ติดเขาใหญ่เลย
อ๋อ
มันติดเขาใหญ่
กับเขาใหญ่
<laughs> ที่
เจ็ดเขาใหญ่
ที่เป็นอีกฝั่งหนึ่งของเขาใหญ่ก็คือนครนายกแต่ว่ามันติดภูเขาเลยอะค่ะมันภูเขาล้อมเลย
บางคนเข้าใจว่านึกว่าเป็นนคร
เราเข้าใจว่าเขาใหญ่มาตลอดเวลา
ไม่ใช่เขาใหญ่ เรียกว่าวิวดีแล้วก็อากาศก็ดีค่ะช่วงนี้อาจจะร้อนหน่อย
โอเคนะคะ
โอเค ขอบคุณค่
ขอบคุณ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ะ